เนื้องอกประสาทหูคือ เนื้องอกที่เกิดจากเส้นประสาทหูซึ่งอยู่ชิดกับสมองภายในกะโหลกศีรษะ เป็นเนื้องอกภายในกะโหลกศีรษะที่พบได้บ่อยที่สุด และเป็นชนิดที่ไม่ร้ายแรงเนื้องอกประสาทหู การสูญเสียการได้ยินในหูอย่างถาวรด้านที่มีเนื้องอกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยหลังการรักษาเนื้องอกบนเส้นประสาทหู สาเหตุ เนื้องอกประสาทหู เนื้องอกประสาทหูชนิดไม่ทราบสาเหตุ ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนของการเกิดโรค แต่เชื่อว่าอาจเกิดจากการอยู่ในที่ที่มีเสียงดังเป็นเวลาที่ยาวนาน อาการ เนื้องอกประสาทหู เนื้องอกประสาทหูว่าจะเริ่มปรากฏอาการอาจต้องใช้เวลาเป็นปีๆ เพราะจะมีลักษณะโตช้าผู้ป่วยจะมีอาการหูตึงขึ้นทีละน้อย หรือเกิดขึ้นอย่างฉับพลันก็ได้ การรักษา เนื้องอกประสาทหู ถ้าท่านมีเนื้องอกขนาดเล็ก แพทย์อาจเห็นว่าทางเลือกที่ดีที่สุดคือเพียงเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เพราะเนื้องอกประสาทหูมีการเติบโตช้ามากและอาจไม่ทำให้เกิดอาการใดๆเลยในระยะยาว อย่าลืมว่าเนื้องอกประสาทหูไม่ใช่มะเร็งและไม่แพร่กระจาย ดังนั้นจึงค่อนข้างปลอดภัยที่จะเฝ้าดูสักระยะหนึ่งตลอดจนการรักษาอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงได้